ฐานสุดๆเลยเนี่ยมันคือความต้องการของเราเนี่ยแหละ
อืม
มันก็เลยอาจจะมีความต่างกับยุคสมัยโบราณเนอะอย่างที่บอกว่าเราวิวัฒนาการมาเนี่ยเพื่อมันยังหลงเหลือความกลัวอยู่เพราะว่ามันสำคัญกับชีวิตเรา
อืม
เราล้วนแล้วแต่เป็นบุตรหลานของผู้กลัวทั้งนั้นน่ะคนขี้กลัวทั้งนั้นคนที่ไม่ขี้กลัวคือ
ใช่ ไม่กลัวตายหมดแล้ว
แม่งตายไปหมดแล้วแต่ไอความกลัว ชุดใหม่ๆเนี่ยเหมือนที่เมื่อกี้มึงเล่าเนี่ยรู้สึกว่า มันเลยน่าทบทวนไงว่าตกลงแล้วไอ้ที่อยาก มันต้องการจริงไหม
คิดว่าความกลัวจำนวนมากที่เกิดขึ้นทุกวันนี้มาจากสิ่งที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมาเองเป็นมาใหม่ของใหม่
อืม อืม
แต่ทำงานเหมือนเดิมมันจะมีความกลัวบางอย่างที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเราเลยแม้แต่น้อย
อื
แต่เราสังเคราะห์มันขึ้นมาคิดว่ามันเป็นอันตรายต่อเรา
ม เออ
จริงๆเราตีความว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดของเราคือการได้รับการยอมรับของจากสังคมถูกป่ะแต่ว่าการได้รับการยอมรับจากสังคมที่เราอยู่ในอดีตเนี่ยมันหมายถึงความเป็นความตายจริงๆมันทำให้เราตายจริงๆได้เลย
อื ม นะไม่ถ้าเกิด ถ้าฝูงเรากลุ่มเราไม่เอา
ไม่ชอบมากแบนเนี่ยชิบหายตายเลยนะ
โอ้อยู่คนเดียวนี่ตายง่ายตายง่ายเลยไม่มีอาหารโดนสัตว์ล่า
ตายแน่นอนตาย ถูกแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แล้ว
เออ เออ
เราก็เลยสังเคราะห์ขึ้นมาจากเบสออนจากเรื่องนี้ว่าเรายังจะต้องเป็นที่ยอมรับคนจำนวนมากที่เศร้าที่อะไรพวกนี้เนี่ยมาจากเรื่องพวกนี้นะมาจากเรื่องการยอมรับนี่เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันเคยจำเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นยังจำเป็นอยู่แต่ไม่ใช่ในสเกลของโซเชียลมีเดีย
อืม เออ เออ